เดี๋ยวใจเย็น
นะเดี๋ยวครับ
รอดแล้วพี่แอม คำเดียว
ฝั่งนี้ครับคุณทีมคุณทีมฝั่งนี้ครับ ขอบคุณนะครับโอ้ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับเช่นกันครับเช่นกันครับขอบคุณนะครับ
ขอเพียงคำเดียวขอเพียงคำเดียวค่ะ
อ๋อ อย่างขอโทษด้วยไม่มีที่นั่งให้พี่
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มีครับโทษ
ค่ะ ค่ะ ก็
ครับ
ค่ะ ก็หลังจากได้รับฟังอ่าคำพิพากษาเป็นไงคะ
ครับ ก็เป็นไปตามที่ได้อ่าต่อสู้มาโดยตลอดในเรื่องของอาข้อเท็จจริงของทาง ITV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลื่นความถี่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ license แล้วก็เป็นเรื่องของอารายได้นะครับ ตอนเอ่อปีปี 62 ตอนที่ผมสมัครเป็นอ่าสสตอนอนาคตใหม่เนี่ยตอนนั้นแม้แต่วัตถุประสงค์นะครับก็ก็เป็นเป็น holding firm ด้วยครับอาอาจจะมีการมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม เอ่อกระบวนการของกระทรวงการคลังและก็กระทรวงพาณิชย์แต่ว่าตอนที่ผมเป็นสสตอนอนาคตใหม่แม้แต่วัตถุประสงค์ตอนนั้นที่เช็คเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเขียนว่าเป็น investment holding firm ด้วยซ้ำเพิ่งมาเปลี่ยนทีหลังเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ก็เลยมั่นใจมาโดยตลอด แล้วก็เอ่อทำทำงานอย่างที่เอ่อข้อเท็จจริงได้ปรากฏนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเอ่อครบถ้วนตามข้อเท็จจริงไอทีวีไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการสื่อในวันที่คุณพิธาสมัครรับตั้งสส
ครับผม ครับ ถูกต้องครับก็คือตามนั้นเลยครับ
นะคะและ ค่ะก็เอ่อพร้อมกับเข้าสภานะคะ
ครับผม ครับพร้อมกับเข้าสภาครับเอียงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณนะครับไม่ได้
ส่งเดี๋ยวผมรับให้ก็ได้
มาเดี๋ยวผมบอกว่ารับตรงนี้เลยพี่ชายรับตรงนี้เลย
พี่ริมรับทางนี้ก็ได้ครับ
ระวังนะครับ กระจกเอ้ยมันเป็นของแก้วเดี๋ยวมันแตกโดนหน้าคนอะไรอย่างนี้โอเคอ๋อครับครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ครับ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 ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับเดี๋ยวขอบคุณนะครับ
อ่าฮะ